จริงๆแล้วเราควรจะกลับบ้านกันได้แล้ว แต่ว่ามีคนบางคนเปลี่ยนใจ คนบางคน want to go to see the palace right now.
The Royal Palace.
<laughs> Yeah, so we take decision to walking there. เดี๋ยวเบนไปโชว์อีกทีนึงนะคะ
Wow!
ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนกลางเมือง แล้วก็ตรงนั้นอ่ะเป็นร้านชูโรสที่ดังที่สุดในมาดริดแล้ว เวลาคนเลิกจากดื่มตอนดึกดึกตี 1ตี 2อะไรเงี้ย หรือตี 3ตี 4คนก็จะมาที่นี่จนถึงเช้า
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เรามาถึงพระราชวังแล้วนะคะ ก็เดินมาไม่ไกลจากสถานีโซล รอบๆบรรยากาศก็ประมาณนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเบนจะเดินเข้าไปถ่ายรูปกันแถวแถวหน้าพระราชวัง ขอเวลาถ่ายรูปให้สาวสวยสักครู่
Perfect.
นี่นะคะ Royal Palace พระราชวังที่มาดริด เดี๋ยววันไหนว่างๆเบนซื้อตั๋วได้เดี๋ยวพาเขาไปชมด้านในนะคะ เบนไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน ตอนนี้เกือบจะ ตะวันตกดินแล้วนะคะ อันนี้คือด้านข้างของพระราชวัง ซึ่งด้านข้างด้านนี้ก็ จะติดกับ วิว ทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น โบสถ์หลักของพระราชวัง สวยงาม เบนยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ตอนนี้คือช่วงที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวเบนจะชวนเดวิดเข้าชมข้างในอีกที โอเคนะคะ ตอนนี้เรากำลัง หา location ในการถ่ายรูปต่อ Smile. <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเบนจะพากลับบ้านกันแล้ว <laughs> ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิป ก็เดี๋ยวถ้าวันไหนโอกาสดีๆ เดี๋ยวเบนจะพามาชมพระราชวังแล้วก็โบสถ์ของพระราชวังอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บรรยากาศตอน2 ทุ่มที่นี่นะคะ คนขวักไขว่นิดนึง แต่ว่าไม่เท่าปกติ ตอนที่แบบไม่มีโควิดอ่ะ คนแถวนี้ก็คือไม่สามารถเดินได้
Aquí tenemos un look perfecto, todo de verde e todo de rosa. Io rojo, grazie. E fatto blanco estamos como la bandera dell'Italia. Me gustaría comer una pizza verdadera napoletana. Aquí estamos, la pizza con el corazón. Mira qué guapa está, enséñala al mundo, al mundo entero.
Estoy lleno, gracias.
Un otro día, vedete una buona notte.
<laughs> Otro día, ¿vale?
Ciao. Vale, ciao.
<laughs> Gracias. <laughs> No, gracias.
Regalo.
คือเดินเวลานี้ก็คือถ้าเกิดว่าใคร look like tourist, yeah, of course they gonna approach you. <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เดินถนนเส้นนี้แล้วเหมือนแบบเหมือนนักท่องเที่ยวเขาก็จะเดินเข้ามาแบบเนี้ยแล้วก็เข้ามาแบบเอ้ยที่นี่มีพิซซ่าอร่อยนะเธอเข้ามาชิมไหมเนี่ยมีไวน์นั่นไวน์นี่ไวน์ไวน์อะไรนะไวน์ rose wine <laughs> red wine white wine ก็พยายามจะขายของว่างั้นแหละ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินกันต่อไปเลยจนถึง metro. Are you tired? Yes, a bit. <laughs> Maybe she need another drink. Shop Official ของเรอัลมาดริดนะคะ เดวิดกล่าวไว้ว่าถ้าเกิดว่าครบ 100,000 Subscribe เดวิดจะทำการสุ่มแจกเสื้อเรอัลมาดริดของแท้ ที่นี่คือร้านขายขนมหวานนะคะ เป็นร้านที่ดังของที่มาดริด เขาก็จะมีขนมหวานแบบนี้ ลูกอมอันเนี้ยคือเป็นลูกอมหวานๆเลยนะ แต่มันไม่อร่อยเลยอะมันรู้สึกว่ารสชาติมันเหมือนกับขนมผสมน้ำหอมอะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาที่มาดริดแล้วอยากกินขนมร้านขนมที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็ที่นี่เลยค่ะ ชื่อร้านนะคะ บ้านแล้ว ขอเวลากลับบ้านประมาณ 40 นาทีนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลย เกือบจะถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ว่ามีคนบางคนอยากแวะซูเปอร์มาร์เก็ตระหว่างทางกลับบ้าน What that? Give her bio bio bio. เย่โอเค ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิป ยังไงถ้าเกิดคลิปต่อไปเราไปที่ไหนก็ติดตามกันอีกทีนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Good night.
Uy, uy, mama, mama. Hola. Welcome home. I miss you.
อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผม